กี่ปีก็ไม่เปลี่ยนมิตรภาพ F4 อีมินโฮส่งกำลังใจให้คิมบอมถึงกองถ่ายซีรีส์ แม้เวลาจะผ่านไปยาวนานมากกว่า 10 ปีแล้วนะครับ แต่มิตรภาพ F4 ยังคงไม่จางหายเมื่อล่าสุดนะครับคิมบอมนะครับได้กำลังใจจากอีมินโฮเพื่อนนักแสดงจากซีรีส์นะครับ Boy Over Flowers ที่ส่งตรงมาถึงกองถ่ายนะครับคิมบอมได้โพสต์ภาพคู่กับรถกาแฟที่เขาได้รับจากอีมินโฮเมื่อวันที่ 28 ตุลาคมที่ผ่านมาผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวของเขานะครับ พร้อมข้อความขอบคุณโดยแทนชื่อของอีมินโฮเป็นตัวละครอีกึนนะครับจากซีรีส์ The King Eternal Monarch นะครับพร้อมแท็กไปยังบัญชี Instagram ของอีมินโฮว่า พี่ชายเพื่อนที่รู้จักมานาน เพื่อร่วมงานที่ผมไม่สามารถแสดงออกความขอบคุณได้ในครั้งเดียว ขอบคุณครับ จากอีกึนถึงอีรัง มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน